เอามาทำต้นไม้เร็ว อันนี้คือตอนเช้านะ ง่ายมากเลยในการขุดตุ๊บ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 ลงไป เครื่องแบบดีมาก แล้วซูมให้ดูกัน เครื่องคือดีมากทุกคน มันเป็นการขุดที่ สุดยอด แทนมื้อเย็นของคุณสามีนะคะ น้ำพริกปลาทูแบบแห้งนะคะทุกคน หน่อไม้กระป๋อง แล้วก็ <laughs> อันนี้อร่อยจริง อร่อยจริงๆ กบจะถ้ากิมจิหมดกบบอกสามีกบบอกว่า บอกคุณอำนาจว่าถ้ากิมจิอันนี้หมดเดี๋ยวจะไปซื้ออีก อร่อยนะทุกคนเป็นกระปุกที่อยู่ใน Costco นะคะ รสชาติมันก็มันอร่อยอ่ะ มันรสชาติพอดีเลยอ่ะ เอามาทำเป็นซุปก็อร่อยมาก ต้มร้อนๆแบบนี้ ยิ่งหน้าหนาวแบบนี้นะคะ เหมาะมากเลยนะคะทุกคน ผัดผักบุ้ง คุณอำนาจกินข้าวคนเดียวนะ ทุกวัน เดี๋ยวนี้กบไม่กินข้าวเย็น เมื่อวานก็ไม่ได้กินข้าวเย็นกับเขานะคะ นี่ค่ะ สามีกินข้าวเสร็จเรียบร้อย แต่กบบอกสาว่าสาจาทำพิซซ่าให้เมียหน่อย นี่ค่ะทุกคน พิซซ่าที่สามีกบซื้อมาฝากมัน ซื้อขนมนะ หน้านี้กบชอบมาก มันเป็นหอมแดงนะทุกคน เนี่ย มันเป็นหอมแดงแบบนี้ มันหวาน มันอร่อย มันแตกต่างจากความรู้สึกฮะ
บาร์บีคิวไหม
เหรอ บาร์บีคิวเหรอ แต่มันบาร์บีคิวมันไม่มี red onion นะ ใช่ไหม แต่อันนี้มันมี red onion นะ ก็คือหอมแดงเห็นค่ะทุกคน ไม่กินอาหารกับเขานะ อาหารนี่ไม่อ้วนเลยนะ ผัดผักบุ้งน้ำพริก อันนี้ <laughs> ว่าจะไม่กินมื้อเย็น ไงเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> ไงเป็นอย่างนั้นล่ะคะคุณกบ ก็เลย กินพิซซ่าหิวอ่ะทุกคน แต่ไม่ได้กิน แต่ว่ามันไม่ได้แบบ มันเป็นพิซซ่าบางมันไม่อ้วนหรอกนะที่รักนะ มัน ฮะ
โกหกใคร
ฮะ
โกหกใคร
โกหกตัวเอง นี่มันบางแบบนี้เลยทุกคนนี่ มันบางมาก ทุกคน มันบางซะจนแบบ หลอกตัวเองไง คนเราถ้าอยากหลอกตัวเองก็พูดบอกตัวเองว่ามันไม่อ้วนหรอก
ไม่อ้วนหรอกที่รักกินไปเถอะ
นี่ทุกคนดูดูความแป้งมันบางมาก นี่น่ากินไหมคะทุกคนจ๋า มันเป็น chicken ใช่ไหมที่รักไก่ใช่ไหม
Yes, ma'am.
อือฮึไก่ ฝั่งนี้ชีสยังแบบนี้เลยทุกคนดูสิ ว่าจะไม่กินข้าวเย็นนะ แต่จัดพิซซ่า <laughs> ขำตัวเอง ไปแล้วค่ะทุกคนกบจะไปทำพิซซ่าแล้วนะกำลังร้อนๆ ไปแล้วค่ะรักทุกคน